หย่ากันไปแล้วนะครับแต่เขายังโอนเงินให้เราทุกเดือนนะครับยังกลับมาได้ไหมคะนะครับโดยที่เราไม่ได้ขอเอ้ยแบบนี้กลับมาได้ครับนะครับถ้าเขายังส่งเสียเลี้ยงดูอะไรก็ตามแต่พวกนี้กลับมาได้ครับอันนี้ครูไม่อาจจะไม่ได้ทราบเหตุผลเบื้องลึกนะครับว่าทำไมยังโอนให้อาจจะเลี้ยงลูกอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าเขาสัญญาไว้ก่อนว่าเอ้ยเนี่ยถ้าหย่าแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเสียอะไรก็ตามแต่พวกนี้นะครับหลายครอบครัวมันมีหลายเหตุผลแต่การที่คนจะกลับมาคืออะไร ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขวันนี้เขาขอหย่าเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วไม่มีความสุขคุณต้องทำให้อีกฝ่ายเชื่อให้ได้ครับว่าอยู่กับคุณแล้วจะมีความสุขผ่านอะไรบ้างครับ ผ่านคำพูด เวลาที่ได้มีการสนทนาด้วยกันคุณต้องมีประโยคขายฝันบางอย่างมันต้องมีการขายฝันครับทุกอย่างในโลกใบนี้มีการขายฝันหมดครับ 2ถ้าอยากจะกลับมาได้เร็วกว่านั้นอีกความรักเกิน 80% ถูกหล่อเลี้ยงด้วยเรื่องของบนเตียง คนไม่กลับมาถ้าเขารู้สึกว่ารสนิยมเรื่องนี้เราไม่ได้ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันจริงๆอยู่ใน27วิธีกระตุ้นความอยากจริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่ให้คุณไปตอบสนองให้เขารู้สึกว่าคุณหาง่ายแต่จริงๆแล้วเทคนิคในการทำให้คนเสน่หาอยากได้ในตัวของคุณคืออะไรครับคือการยั่วให้อยากสนองไม่สนองนี่อีกเรื่องหนึ่งครับแต่หลายคนเข้าใจผิดคือการสนองความอยากเขาโทรมาต้องไปจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนจะหิวกระหายโหยหาอยากได้อยากเจออยากพบอยากพาไปที่นู่นที่นั่นอยากเอาอกเอาใจมันเกิดจากคีย์อย่างเดียวคือการยั่วครับการยั่วคืออะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายมีประจุไฟฟ้าในร่างกายไม่เหมือนกันเพราะเนี่ยคนจะเสน่หาคุณก็ต่อเมื่อคุณกระตุ้นเป็นคือคุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครอะถ้าคุณรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วหน้าที่มันมีแค่ยั่วความอยากได้มันเป็นหน้าที่ของเขาการขับรถมาหาคุณมันเป็นหน้าที่ของเขาการเปิดห้องจองโรงแรมพาคุณไปเที่ยวณสถานที่นู่นนี่นั่นต่างๆเป็นหน้าที่ของเขาครับ คุณมีหน้าที่เดียวคือยั่ว การยั่วอีกอย่างหนึ่งนะการที่คุณลดความสำคัญของเขาลงมาก็คือการยั่วอย่างหนึ่งจริงๆการไม่ตอบแชทเขาในบางเวลาก็คือการยั่วอย่างหนึ่งบางทีการไม่ตอบตกลงกับเขา ในบางเรื่องก็คือการยั่วอย่างหนึ่งวิธีการคือทำให้ฝ่ายหลั่งสารโดพามีนออกมาให้ได้มากที่สุดความตื่นเต้นออกมาให้ได้มากที่สุดครูคมจะยกตัวอย่างนี้ สมมติว่าเขาโทรมาครับเนี่ยเธอนะไปเที่ยวด้วยกันไหมถ้าคนยั่วไม่เป็นก็จะบอกเลยอ๋อไปค่ะ <laughs> วันไหนเนี่ยกระเป๋าเนี่ยพร้อมแล้วไปเลยไหมนะครับแต่คนที่ยั่วจริงๆคืออะไรอ๋อ ยังไม่ confirm นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูตารางงานก่อนว่าไม่รู้ว่างหรือเปล่าไว้เดี๋ยวจะโทรไปบอกอีกครั้งหนึ่งนะนี่คุณกำลังทำอะไรคุณกำลังยั่วครับอีกฝ่ายจะเกิดการลุ้นครับใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมครับ การลุ้นว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะได้ไปหรือเปล่าวะเฮ้ยขอให้ได้ไปทีเถิดในอะไรต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายมันต้องคิดแบบนี้ก่อนพอมันคิดแบบนี้เนี่ยโดพามีนมันหลั่งพอโดพามีนมันหลั่งเนี่ยความอยากมันเริ่มมาแล้วความตื่นเต้นมันเริ่มมาแล้วเห็นไหม แล้วคุณก็โทรไป confirm อ๋อพอดีว่างอยู่นะแต่ว่าว่างเฉพาะวันที่คุณนัดมาเท่านั้นหรือว่าวันสองวันประมาณนี้ไม่เกินตรงเนี้ยอีกฝ่ายเย่นะครับมันได้ไปแล้วเว้ยจริงๆการลดความสำคัญคนมันก็เป็นการยั่วอย่างหนึ่งที่ทำให้อีกฝ่ายพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อเอาชนะใจคุณจำไว้ครับคนมันไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ต้องพยายามเอาชนะ มันไม่ต้องพยายามที่จะ ตะเกียกตะกายเพื่อที่จะอยากได้มันไม่ชอบอะครับมันไม่ชอบอะไรง่ายๆสมองมนุษย์เพราะงั้นการลดความสำคัญของเขา ก็คือการยั่วอย่างหนึ่งมันมี49ข้อนะครับให้พิมพ์รหัสว่าครูคมให้ครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งเข้าไปในแชทของคุณ